สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องส่งมอบรถใหม่นะครับ ที่โชว์รูมมาสด้าพระนคร สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับสำหรับคลิปนี้หน่อยจะมาอัปเดตในส่วนของรถลงใหม่นะครับ เนื่องจากว่าลายการผลิตเนี่ยตั้งแต่ช่วงของหลังงาน Motor Expo มานะครับ รถรุ่นนี้นะครับผลิตค่อนข้างน้อยนะครับ หลายท่านก็อาจจะพลาดในส่วนของการส่งมอบไปนะครับ แต่สำหรับเดือนนี้เนี่ยรถรุ่นนี้นะครับทยอยลงมาเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ New CX-3 นะครับโมเดลการผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรุ่น Comfort นะครับหรือพูดกันง่ายๆก็คือรุ่นรองท็อปนั่นเองนะครับจริงๆรุ่นนี้เปิดตัวมามีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับก็จะมีรุ่น Base นะครับที่เป็นเบาะผ้า Base Plus นะครับแล้วก็รุ่นรองท็อปคือ Comfort คือคันนี้เลยนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น้อยมากเลยก็คือรุ่นท็อปก็คือ Pro Active นะครับก็วันนี้หน่อยจะมาอัปเดตในส่วนของรุ่น C หรือว่ารุ่น Comfort ว่าในส่วนของรายละเอียดนะครับสเปคต่างๆมันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นอื่นบ้าง แล้วก็แตกต่างกันยังไงบ้าง เราอยู่กับรถลงใหม่นะครับเป็นรถจริงเลย อันนี้โชคดีมากเพราะว่าพอเราอยู่กับรถที่เป็นรถลงใหม่จริงๆเนี่ยเราจะเห็นสเปคเดิมๆนะครับก่อนที่จะนำมาติดตั้งอุปกรณ์เพื่อเตรียมส่งมอบในวันถัดไปนะครับ รุ่น Comfort หรือว่ารุ่น C นะครับราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ แปดแสนนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ เครื่องยนต์ใหญ่มาก และสามารถที่จะรองรับน้ำมันที่มีค่าออกเทน เก้าสิบห้า ขึ้นไปได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเบนซิน เป็นแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดสิบห้า นะ อ่ะเดี๋ยวหน่อยไปไล่เรียงตั้งแต่ส่วนด้านหน้าเลยว่ารุ่นนี้มีอะไรเพิ่มเติมหรือพิเศษจากรุ่นอื่นบ้าง ระบบไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ LED นะแล้วก็มีไฟ Daytime Running Lamp มาให้หรือไฟส่องสว่างกลางวัน ที่หน่อยเปิดอยู่ให้ดูตอนนี้ก็คือตัวนี้นะครับสวยงาม นอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วเนี่ยเขายังเพิ่มในส่วนของทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ด้วย นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยด้านล่างนะครับจะคือตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกแล้วส่วนตัวฝาครอบในส่วนของไฟตัดหมอกนี้จะเป็นโทนสีดำซึ่งให้ความสวยงามแล้วก็ให้ความดุเพิ่มเติมนะครับพอตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวอ่าลืมบอกไปคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาทั้งหมดสี่จุดนะครับแล้วก็มีกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศามาให้ด้วยนะในรุ่น C ออปชั่นครบเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหรือตามหารุ่น C อยู่นะครับติดต่อหรือโทรเข้ามาได้เลยนะนะครับ เบอร์หน่อยก็จะทิ้งไว้ตรงใต้วิดีโอนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ลากจูงนะครับตอนนี้รถเพิ่งลงเมื่อเช้าเลยหน่อยก็เลยนำมาจอดในห้องส่งมอบเพื่อทำการถ่ายหรือว่ารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับเรียกว่าสดๆร้อนๆกันเลยนะครับ ตัวล้อนะครับในรุ่น C จะเป็นขอบสิบหกเหมือนกับรุ่นเบสหรือว่า เบสพัทเหมือนกันเลยนะครับตัวยางจะเป็นยางเอ่อ เรียกว่าเป็น Bridgestone นะครับเดี๋ยวไปดูสเปคยางนิดหนึ่งนะจะเป็นสองหนึ่งห้า หกสิบนะครับสองหนึ่งห้า หกสิบขอบสิบหกนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นโปรจะเป็นขอบสิบแปดนะแตกต่างกันตรงนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวรถเนี่ย พอเรามองจากมุมกว้างเนี่ย หน่อยสะดุดตาตรงที่เป็นคิ้วโครเมียมนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับเส้นสายตัวนี้เนี่ยติดมาให้นะครับซึ่ง ตรงกาบข้างที่เป็นสีดำก็เลยทำให้ตัวรถไม่โล้นนะครับทำให้เป็นเขาเรียกว่ามีจุดเด่นนะมีความสวยงามเพิ่มขึ้นนะ ด้านนอกนะครับจะเห็นว่าสติกเกอร์ขาวนะครับติดมาเพราะว่าในรุ่น C เขาจะมีตัวส่วน Piano Black นะครับ ด้านนอก อ่าซึ่งส่วน Piano Black หน่อยจะพูดเสมอนะครับ ว่าเขาดีไซน์เพื่อให้เกิดความสวยงามโดดเด่นแต่ว่า เเขาก็จะเกิดรอยขนแมวได้ง่ายนะครับก็เลยรถใหม่เนี่ยจะติดอันนี้มาให้ก่อนนะครับซึ่งจะแกะในวัน รับรถนะครับหรือว่าถ้าพี่ท่านใดนะครับ มีความสนใจในส่วนของฟิล์มกันรอย Piano Black ก็สามารถติดเพิ่มเติมได้ อ่ะตัวกุญแจก่อนนะครับ ตัวกุญแจใน CX สาม ตัว New นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนตัวโมเดลใหม่นะครับเหมือนกับ All New Mazda สามเหมือนกับ CX สามสิบ นะครับสวยงามเลยนะฮะทำให้ดูหล่อดูดีดูพรีเมียมขึ้นนะครับแล้วตัวด้านข้างจะมีปุ่ม keyless ก็คือปุ่มดำๆนะครับเราสามารถกดเพื่อเป็นการล็อกและก็ปลดล็อกไปในตัวได้ด้วยนะครับ ไฟท้ายสวยงามนะครับในรุ่น C และก็มีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะมีทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะครับตรงไหนบ้างอ่ะตรงนี้หนึ่งนะครับ สองนะครับ สาม อ่าสามตรงนี้นะครับแล้วก็สี่คือตรงนี้ ครบนะครับออปชันในรุ่นนี้ครบมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวซูมนิดนึง อ่าตรงนี้นะครับกล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ ท่อจะเป็นท่อคู่นะครับท่อคู่ปลายท่อจะเป็นโครเมียมทำให้ตัวรถมีความสปอร์ตเพิ่มขึ้น ฝาท้ายยังเป็น manual อยู่นะครับใน CX-3 เปิดเข้ามาจะมีตัวกั้นสัมภาระให้นะครับในรุ่นนี้ด้านล่างจะมียางอะไหล่นะครับ มียางอะไหล่ให้ด้วยแล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆเรียกว่า ครบนะครับรุ่นนี้ครบ เราเข้าไปดูในส่วนของการออกแบบด้านใน กันดีกว่านะ นะครับหลายท่านชอบเรียกว่าหนังกลับหรือว่าหนังลักสูตรนั่นเองนะครับตรงนี้ ทำให้การออกแบบดูหรูขึ้นแล้วก็ตรงที่เปิดประตูด้านในนะครับจะมีแผ่นที่เป็นโครเมียมนะครับอันนี้ ประกอบมานะครับทำให้มีความสวยงามแล้วก็ดูไม่เบื่อนะครับ ตัวเบาะไปดูเบาะก่อนเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็จะมีที่ระบายอากาศด้วยตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปุระบายอากาศนะครับเป็นหนังล้วนนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นเบสพัทที่เป็นหนังสลับผ้าแล้วก็แตกต่างกับรุ่นเริ่มต้นคือรุ่นเบสที่เป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็แผงเดชบอร์ดหรือว่าคอนโซลด้านหน้านะฮะตรงนี้จะเป็น หนังกลับนะครับบุด้วยหนังกลับที่เรียกว่าทำให้ตัวรถมันมีความ ความพรีเมียมครับความหรูหราขึ้นมานะครับ ตัวหน้าจอนะครับจะเป็น หน้าจอกลางนะครับแสดงผลข้อมูลการขับขี่และสามารถเชื่อมต่อนะครับมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนได้นะครับผ่านช่องทางบลูทูธก็ได้นะครับและยังรองรับ Apple Android CarPlay ด้วยนะครับ หน่อยเห็นสะดุดตาตรงหนึ่งก็คือที่หนึ่งคือตรงตรงช่องแอร์เห็นไหมฮะช่องแอร์เนี่ยนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น สลับด้วยสีแดงเนี่ยอันนี้สวยงามเลยนะครับเสียงเป็นวงสีแดง นะครับสวยงามนะครับในรุ่นนี้ ปุ่มควบคุมในเรื่องของปรับอากาศนะครับเป็นเหมือนกับรุ่นเบสพัทอยู่นะครับเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแมนนวลนะครับตรงนี้นะครับ มีสามฟังก์ชันด้วยกันนะครับ วงแรกจะเป็นในส่วนของการปรับอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิต่ำอุณหภูมิสูงนะครับตัวที่สองจะเป็นความแรงพัดลมแล้วก็ตัวที่สามจะเป็นทิศทางของ อากาศที่เราต้องการให้ออกด้านไหนนะครับ รุ่นนี้มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วก็มีปุ่มออโต้โฮมาให้ด้วยนะครับ หน้าจอยังสามารถทัชสกรีนได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีปุ่มควบคุมอัจฉริยะ command มาให้ด้วยคือตรงนี้นะครับ มีปุ่มเพิ่มในส่วนของการลดเพิ่มเสียงตรงนี้ด้วย มีที่พักแขนด้วยนะครับตรงนี้เปิดขึ้นได้นะ เพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ กล่องเขาเรียกว่ากล่องวางแก้วน้ำหรือวางสัมภาระนะครับเป็นอเนกประสงค์นะครับ อย่างที่บอกนะครับ CX-3 จะเป็นรถที่อยู่ในคลาสของ รถกึ่ง เอส ยู วี นะครับเป็นรถ compact ขนาดเล็กนะครับเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กแล้วกัน เบาะแถวสองนะครับเราสามารถพับราบแบบนี้เลยอันนี้หน่อยพับให้ดูแล้วนะครับเราสามารถที่จะวางกระเป๋าเดินทางนะครับได้ สองถึงสาม ใบนะครับวางกระถางต้นไม้หรือสัมภาระที่เราต้องการเอ่อเขาเรียกว่าต้องการขนของไปแล้วก็สามารถพับลงไปได้แบบนี้นะครับ รถใหม่เพิ่งลงนะครับจะมีถุงพลาสติกคลุมไว้แบบนี้ก่อนนะครับจนถึงวันรับรถหรือวันส่งมอบนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับก็จะทำการแนะนำให้ลูกค้าถอดออกนะครับเพื่อที่จะป้องกันการลื่นไถลหรือว่า ป้องกันความเสี่ยงนะครับในขณะขับรถมันจะมีลื่นนะครับถ้าเราไม่ถอดอันนี้ออกนะครับมันจะลื่นนะ ฝาถังน้ำมันด้านในทุกคันจะมีสติ๊กเกอร์นะครับติดอยู่นะครับอันนี้เพื่อเป็นอะไรฮะเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดข้อผิดพลาดในการเติมน้ำมันนะครับ เขาจะบอกเลยว่าสามารถเติมเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า แล้วก็น้ำมันที่มีค่าออกเทน เก้าสิบห้า ขึ้นไปนะครับเติมได้หมดเลยนะ ไฟสวยครับ คือโดดเด่นมากแล้วก็สะดุดตามากในไฟในรุ่น C นะ ฝากระโปรงท้ายหรือฝาท้ายยังเป็นแบบโช้คอัพอยู่นะครับไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะในรุ่นนี้แต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ได้หนักนะครับเวลาเราจะโดดดึงลงก็ง่ายๆครับแบบนี้ เดี๋ยวลองเอาขึ้นดูนะครับ ก็ใช้แรงนิดนึงครับแล้วก็ปล่อย เพราะเขามีโช้คอยู่แล้ว เวลาใส่เกียร์ถอยนะครับกล้องจากตัวฝากระโปรงหรือด้านหลังอ่ะที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นไปแสดงผลที่หน้าจอ Center Display นะครับที่อยู่ด้านหน้านั่นเอง สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการหรือตามหารถที่มีมูลค่าอยู่ประมาณไม่เกิน เก้าแสนนะครับระหว่างค่าเฉลี่ยระหว่างประมาณ เจ็ดแสน ถึง เก้าแสน เนี่ยแล้วก็เป็นเครื่องใหญ่นะครับเครื่อง สองพัน หน่อยบอกเลยว่า ซี เอ็กซ์ สาม เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ต้องตัดสินใจหรือว่าเข้ามาทดลองขับก่อนก็ได้ ซึ่งตอนนี้ที่โชว์รูม Mazda พระนครนะครับมีรถทดลองขับมี ซี เอ็กซ์ สาม ให้ทดลองขับอยู่แล้วนะครับก็สามารถโทรเข้ามานัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง เก้า สาม ห้า สาม หรือว่าจะแอด ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับเป็นเบอร์โทรเลยคือ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง เก้า สาม ห้า สาม นะครับแล้วก็แจ้งวันเวลาแจ้งช่วงเวลาแจ้งวันที่จะเข้ามาเดี๋ยวหน่อยก็จะทำการเตรียมรถทดลองขับแล้วก็รถจริงนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้มาชมกันได้มาตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะชอบสีไหนนะครับชอบแบบไหนดีนะครับมีรถให้เลือกหลายสีนะ สำหรับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยช่วยผ่อนแรงไฟฟ้านะครับสามารถปรับทิศทางได้สี่ทิศทางนะครับและยังมีมัลติฟังก์ชันนะครับที่ก้านพวงมาลัยเราจะเห็นในส่วนของ การเพิ่มลดเสียงนะฮะที่ด้านซ้ายนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีปุ่ม Information นะครับที่เราสามารถกดเลือกเพื่อดูค่าเฉลี่ยข้อมูลการขับขี่ได้ที่หน้าปัดเรือนไมล์ได้ด้วยนะครับส่วนฝั่งขวาที่ก้านพวงมาลัย จะเป็นฟังก์ชันในส่วนของ ล็อกความเร็วคงที่หรือว่า Cruise Control นั่นเองนะครับ ก้านไฟจะเป็นแบบออโต้นะครับเราสามารถเซตแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ ตัวแป้นคันเร่งนะครับ ใน ซี เอ็กซ์ สาม ก็ยังเป็นเหมือนกับรุ่นอื่นๆคือเป็นแบบ Organ Type ก็คือโผล่มาจากด้านล่างนะครับข้อดีก็คือหนึ่งเราสามารถที่จะวางเท้าได้เต็มเท้านะครับเพื่อลดอาการเมื่อยล้าขณะขับขี่นั่นเองนะครับ เปิดฝาถังน้ำมันนะครับจะอยู่ใกล้กับที่เปิด ฝากระโปรงหน้ารถนะครับ ต้องการเปิดทำยังไงฮะดึงเข้าหาตัวนะครับแบบนี้ฮะ โอเค ตัวก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ด้านซ้ายนะครับก็เป็นแบบออโต้และก็หน่วงเวลาได้ด้วยนะครับ และหลายครั้งนะครับจะมีเพื่อนๆสอบถามมานะครับการดูแรงหรือว่า น้ำมันที่อยู่ในถังที่สามารถวิ่งได้กี่กิโลนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ที่ว่าขึ้นแรงนะครับ อันนี้รถใหม่นะครับ ยังไม่ได้ทำการ พี ดี ไอ หรือว่าเติมน้ำมันจะมีตัวค่าน้ำมันอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโล คือสามารถวิ่งได้นิดหน่อยนะครับ ทีนี้ประเด็นคือเมื่อไหร่ที่เพื่อนนะครับ มือไปโดน ไปโดนอะไรครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไปโดนปุ่ม information คือตรงนี้นะครับ สมมติว่าหน่อยกดลงไปหรือมือไปโดนโดยที่ไม่ตั้งใจนะ ปึ้ง เห็นไหมครับว่า ตัวค่าแรงจะเปลี่ยนเป็นค่าเฉลี่ยคือ เอ วี จี นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้ามือเราไปโดนให้กดซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เช่นค่า current ก็คือค่าเฉลี่ยในขณะวิ่งนั้นๆนะครับ ค่าเฉลี่ยการประหยัดน้ำมันกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ กดไปจนเจอค่า range เหมือนเดิม range ก็คือน้ำมันในถังสามารถวิ่งต่อได้อีกประมาณกี่กิโลนะครับ ขึ้นอยู่กับ เอ่อ เขาเรียกว่าโดยประมาณแล้วกันนะ ส่วนเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ของรถจะอยู่หน้าปัดตรงนี้ครับ ด้านซ้ายมือที่มันขึ้นตัว P เนี่ย ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ สอง กิโลนะครับ ถ้าเราต้องการดูทริปนะครับ มันจะมีเข็มเล็กๆอยู่นะครับ อ่า เข็มตัวนี้นะ ถ้าเราต้องการดูทริปให้กดลงไปนะครับ เนี่ยมันจะเป็นทริป A ทริป B นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการจับทริป A ทริป B จับได้สองทริปนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่อยู่ในรุ่น Comfort ที่ทำให้เพื่อนๆหลายท่านตัดสินใจเลือกรุ่นนี้ เนื่องจากว่ารุ่นนี้จะมีตัว Sunroof มาให้ด้วยนะครับ อ่า เรียกว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มความหรูหรานะครับ เพิ่มความอเนกประสงค์นะครับ วิธีการเปิด Sunroof นะครับ ก็คือ on ระบบหรือ Start รถอยู่นะครับ ก็จะมีปุ่มตรงนี้ดันไปด้านหลังนะครับ เวลาต้องการเปิดนะ ตัวม่านก็จะเลื่อนไปด้วยนะครับ แต่เวลาเราปิดเราก็ดันกลับแบบนี้นะครับ ม่านจะไม่กลับไปด้วยนะฮะ เราต้องใช้มือนะครับ ดึงกลับมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง เราเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านตัดสินใจซื้อรุ่นนี้นะครับ ก็เพราะมีซันรูฟนี่แหละ นอกจากนี้นะครับในรุ่น C เนี่ยยังมีระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมนะครับ นอกจากตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้ว มีเซ็นเซอร์หลังแล้วนะครับ ยังมีระบบ Blind Spot Monitoring ก็คือระบบเตือนจุดอับขณะเปลี่ยนเลนนะครับ แล้วก็ระบบเตือนจุดอับขณะถอยหลังด้วยนะครับ ทั้งสองระบบนี้เพิ่มเข้ามาในรุ่น C สำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่ตอนนี้นะครับต้องการออกรถนะครับ โดยเฉพาะ CX-3 รุ่น Comfort ตอนนี้เรายังมีรถเพียงพอที่จะส่งมอบนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้ารีบใช้รถเนี่ยอยากให้เข้ามาทำเรื่องจองหรือว่าทำการจัดไฟแนนซ์นะครับหากเป็นกรณีซื้อสดก็ทำเรื่องจองไว้เลยนะครับรถก็สามารถส่งมอบตามกำหนดได้ติดต่อหน่อยเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง เก้า สาม ห้า สามเลยนะครับสำหรับวันนี้หน่อยก็ต้องจากไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีรถลงใหม่หรือว่ารถรุ่นใหม่ๆมาเดี๋ยวจะทำการอัปเดตแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆชมอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ